สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีเช้านี้นะคะ วันนี้ครูจาเอาน้องบอนสีมาให้ดูเนาะครูจาแยกออกจากกระป๋องนะคะ กระป๋องที่ครูจาผ่าชิ้นไว้นะคะ วันนี้ปลูกได้ ห้าถาดถาดละสิบสี่ต้น นะคะ ปลูกเสร็จแล้วครูจาก็จะ เอาน้ำพรมแบบนี้ นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะต้องเอาน้ำใส่ ใส่ในถาดเนี้ยค่ะ ให้ให้เสมอขอบเลย แล้วก็ ทิ้งไว้พอเย็นๆครูจาก็จะเอาเขาใส่ตู้ นะคะ เอาใส่ตู้อบเนาะ นี่ก็คือตู้อบนะคะ เอาใส่ตู้อบ นะคะ ก็ทำคนเดียวค่ะ เพราะว่ากลางวันก็จะอยู่บ้านคนเดียว นะคะ ก็ทำไปแก้เหงาเอาที่เราพอพอพอไหวอะค่ะ สายๆครูจาก็จะ ไปแพ็ค แพ็คส่งลูกค้านะคะ แพ็คแล้วก็ก็พอแล้วค่ะ สักประมาณเที่ยงเที่ยงก็จะหยุดพักผ่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่ทีก็บางทีก็ห้าโมงเย็นนะคะ นี่คือวัสดุปลูกของครูจานะคะ เป็นใบฉำฉานะคะ แต่ว่าที่จริงอ่ะ เขาจะต้องปลูก เขาจะต้อง เลือกก่อนนะคะ เลือกแบบนี้ค่ะ กิ่งเล็กๆนะคะเอาออกก่อน แต่ครูจาก็ ไม่มีเวลาเนาะ ก็ปลูกไป ปลูกไปเลือกไป กิ่งเล็กๆบางทีมันก็เป็นเชื้อราค่ะ นะคะ ครูจาก็ ผ่าเอง เนี่ยค่ะ ผ่าทำจำนวนเอง พอเขาโตครูจาก็จะมาแยกใส่กระป๋องสี่นิ้ว นะคะ ปลูกเสร็จก็เขียนป้ายชื่อครูจาก็จะเขียนป้ายชื่อใส่ตะกร้าไว้ นะคะ ปลูกเสร็จก็ปักป้ายชื่อเลย เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม แต่ก็ลืมจริงแหละ บางต้นครูจาก็ลืม ก็ลืมนะคะ นะคะ เพื่อนๆที่อยากจะปลูกบอนสีนะคะ อยากจะปลูกบอนสี นะคะครูจาแบ่งปันในราคาย่อมเยาวมากนะคะ นะคะ เป็นงานอดิเรกค่ะ นะคะ เป็นงานอดิเรก ท่านใดอยากจะพูดคุยกับครูจาก็ทักมาได้นะคะ ทักมาคุยกันเนาะ กลางวันก็ เดี๋ยวพอสายๆครูจาก็จะปลูกอันนี้เสร็จได้ได้ห้าถาดก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปแพ็คต้นไม้ นะคะ แพ็คส่งให้ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน นะคะ แพ็คเสร็จแล้วก็พอกลางวันครูจาก็ พักผ่อนแล้วค่ะ เราก็อายุเยอะเนาะเกษียณแล้วนะคะ ก็ทำเท่าที่เราทำไหวเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราชอบ นะคะ แล้วเราก็มีความสุขมีความภูมิใจครูจาเนี่ยต้องขอบคุณบอนสีนะคะ ที่ทำที่เราได้รู้จักกันทำให้เรามีความสุขแล้วก็มีงานทำนะคะ หลังจากที่เราเกษียณเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากจะพูดคุยเกี่ยวกับบอนสีนะคะ ทักมาหาครูจาได้นะคะนะคะ จาก็พร้อมจะแบ่งปันประสบการณ์และแบ่งกันแบ่งปันบอนสีให้เพื่อนๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ